สวัสดีครับพี่โอ๋นิติเทพช่องโอเคนิติเทพครับคลิปนี้ถ้าคุณผู้ชมจะมาชมรีวิวว่าเรื่องนี้ดีหรือไม่ดีอย่างไรความรู้สึกหลังชมเป็นอย่างไรไม่ต้องชมคลิปนี้นะครับเพราะว่าพี่โอไม่สามารถที่จะบรรยายได้อย่างละเอียดคือถ้าเราจะรีวิวอะไรสักอย่างหนึ่งเราก็ต้องวิเคราะห์เจาะลึกแล้วก็สามารถเล่ารายละเอียดต่างๆได้แต่สำหรับเรื่องนี้ความยาวเพียงแค่ชั่วโมงครึ่งโดยประมาณเท่านั้นนะครับพี่โอ๋ ดูแล้วชื่อเรื่องเขาคือนรกไร้เสียงหรือชื่อภาษาอังกฤษว่า Azrael Azrael นี่หมายถึงเทวทูตจากสวรรค์ผู้นำพาซึ่งความตายแล้วในเรื่องนี้พี่โอดูเครดิตแล้วอันนี้ต้องมาหาข้อมูลเพิ่มเติมเยอะมากเลยนะเพราะว่าเราไม่สามารถดูจบปุ๊บแล้วคุยปั๊บได้เลยตอนที่ดูจบแล้วทำคลิปเนี่ยพี่โอทำได้แค่คลิปสั้นพี่โอบอกว่าอาจจะไม่ได้สามารถทำคลิปยาวนะครับเพราะว่าใบ้ มันเป็นใบ้ตัวละครทุกตัวเป็นใบ้แต่ตามชื่อเรื่องเนี่ยนรกไร้เสียงแล้วคนดูดูจบคนดูคนนี้ไม่ใช่คนดูทั่วไปนะครับคนดูทั่วไปอาจจะชอบอาจจะสนุกคนดูคนนี้ดูจบก็ใบ้รับประทานเลยครับก็ฮะอะไรอะ งงดูไม่รู้เรื่องเอ๊ะหรือว่าเราหลับ นั่นน่ะสิรู้สึกว่าหนังมันสั้นจังเลยตื่นขึ้นมาก็แบบว่าไล่ล่ากันฆ่ากันแล้วก็ไม่พูดอะไรกันแล้วก็จบมามีอันนี้ขออนุญาต spoil ใครที่ อยากจะไม่อยากฟัง spoil ก็ปิดไปใครที่ยังไม่ได้ดูพี่โอคิดว่าคลิปนี้ไม่ต้องดูเพราะดูแล้วไม่ได้อะไรนะครับเพราะว่าพี่โอใบ้รับประทานจากการที่ตัวละครในเรื่องนี้เป็นใบ้กันหมดไม่มีภาษาพูดใดๆก็แปลกใจเหมือนกันว่าหลายๆเพจหลายๆช่อง <laughs> ที่จริงเราไม่อยากไปพาดพิงคนอื่นนะครับเขาบอกว่าสนุกมากสนุกสนุกโดยใช้คำได้หลายอย่าง Azrael เป็นเทวทูตจากสวรรค์ดูในเครดิตแล้วนางเอกของเรื่องคือซามาราวิฟวิงเนี่ยเป็นรับบทเป็น Azrael นะครับ Azrael ปกติแล้วที่เห็นเขียนในคัมภีร์ต่างๆเขาใช้สอศาลานะตรงอัสตัว Z เนี่ยแต่ว่าใน ค่ายหนังค่ายนี้รู้สึกจะเป็นไนท์เอทนะครับไนท์เอทเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน หนังสยองขวัญระทึกขวัญเป็นประจำนะครับแล้วก็บางทีก็เป็นหนังดูยากเป็นหนังดูที่ หนังที่ดูแล้วสลดหดหู่เป็นหนังที่ดูแล้วทุกข์ทรมานอยู่หลายเรื่องตามความเห็นของพี่โอส่วนตัวนะครับก็เรื่องนี้ก็น่าจะถูกใจคนที่ชอบแนวทางของค่ายนี้ Azrael ค่ายนี้เขียนใช้ในตัวอย่างใช้ซอโซ่ครับส่วน ใน title ส่วนชื่อเรื่องเนี่ยพี่โอคิดว่ามันมีคำว่าไร้เสียงมาเยอะแล้วนะ จะมีอะไรบ้าง ดินแดนไร้เสียงนักฆ่าไร้เสียง อะไรไร้เสียงอีก คำนี้ก็น่าจะมีแล้วนะไม่แน่ใจนะครับแต่ปกติแล้วเรื่องที่ไร้เสียงเนี่ยจะเป็นเรื่องที่ทำให้คนที่มีความสามารถ น้อยในการฟังในการพูด ดูได้สบายๆอาจจะมีภาษามืออาจจะมีซับไตเติลแต่เรื่องนี้ ต่อให้คนเป็นใบ้กันทั้งหมดทั้งเรื่องก็ไม่มีใครใช้ภาษามือเลยไม่มีใครใช้ภาษาร่างกายก็อื้ออาอามาตบมาตีแบบว่าจะสื่อสารกันยังไงก็ต่างก็สื่อกันไม่รู้เรื่องนะครับทั้งที่อารยธรรมก็ดูเหมือนจะมีแล้วดูเหมือนก็ไม่ใช่คน โง่กันด้วยดูเหมือนจะไม่ใช่คนที่ไม่มีความรู้ไม่มีความคิด ดูเหมือนจะพยายามที่จะสื่อสารที่มีความคิดแล้วทำไม อารยธรรมหลังวันสิ้นโลกพี่โอหาข้อมูลเจอว่านี่เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นหลังจากวันสิ้นโลกไปแล้วคนที่รอดชีวิตอยู่คือคนที่ไม่สามารถพูด ก็จะมีในเรื่องก็จะมีเนี่ยกางเขนที่คอเหมือนกับตัดกล่องเสียงอะไรออกไปแล้ว ซึ่ง นางเอกก็เป็นอย่างนั้นแล้วนางเอกก็ถูกล่าจากคนประเภทเดียวกันที่ไม่สามารถพูดได้เหมือนกัน ตรงเนี้ยพี่โอก็เลย งงและอาจจะหลับหลับตื่นตื่นด้วยหรือไม่ก็ไม่รู้เพราะว่าหนังยาวแค่ชั่วโมงครึ่งแต่พี่โอรู้สึกเหมือนหนังมันแค่ครึ่งชั่วโมงนะครับมันอาจจะสนุกมากจนพี่โอดูแล้วรู้สึกว่าเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วก็ได้เพราะฉะนั้นคลิปนี้เป็นหน้าที่ของคุณผู้ชมที่จะต้องรีวิวให้พี่โอฟัง ในคอมเมนต์ในความคิดเห็นนะครับเล่ามาใครเล่าละเอียดได้มากๆเลยพี่โอแจกอะไรดีแจกโปสเตอร์ โปสเตอร์มีโปสเตอร์ Red One โปสเตอร์พ่อนอยังเหลืออยู่หรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวแจกของที่พอจะแจกได้กันแล้วกันนะครับก็ คุยต่อยังพอที่จะคุยได้อยู่นะครับ Samara Weaving นี่หาข้อมูลเพิ่มเติมอีกแล้ว Samara Weaving เป็นหลานของ Hugo Weaving ตอนแรกพี่โอก็จะเอาตรงนี้มาถามแต่ว่าอะไรที่เราค้นหาได้เราก็ค้นมาเพื่อที่จะได้แลกเปลี่ยนคุยความเห็นกันได้นะครับไม่ใช่ว่าไม่รู้อะไรเลยคุณผู้ฟังดูแล้วจะไม่ได้อะไรเลยเป็นหลานของ Hugo Weaving ท่านลอร์ดเอลรอนแห่ง Lord of the Ring แล้วก็มิสเตอร์สมิธ Agent Smith ใน The Matrix นะครับ Hugo Weaving เป็นเอลฟ์ เป็นท่านผู้นำเลยแหละก็คนนี้เป็นหลานแล้วก็จะมีพี่สาวหรือน้องสาวอีกคนหนึ่งที่เป็นดาราเหมือนกันก็เลยนามสกุลเหมือนกัน Weaving เธอเคยมีผลงาน Ready or Not และ Scream 6 ซึ่งก็เป็นหนังสยองขวัญระทึกขวัญทั้งคู่ใช่คนนี้หรือเปล่า ทำไมนี่หัวกลับแล้วพี่โอ๋งงงงงนะครับเนี่ย มีสัญลักษณ์ถูกผ่าคอ ก็ ทำไมคนพวกนี้จะต้องสู้กันทำไมจะต้องหนีกันทั้งที่ก็เป็นพวกเดียวกันเองแล้วก็จะทำอะไรกันจะมาเป็นจับนางเอกเป็นเครื่องเซ่นสังเวยหรืออย่างไรแล้วก็จะมีมนุษย์มีสัตว์ประหลาดหนังจัดอยู่ในประเภท Monster Horror Action นะครับ นำกำกับโดย Casey Cass หรืออะไรเนี่ยดูผลงานแล้วพี่โอไม่คุ้นก็มีคุ้นแค่ดาราคนนี้คนเดียว เขาทำอะไรกัน ทำไมต้องหนีต้องล่าต้อง แก้แค้นต้องอะไรกัน หนังไม่พูดอะไรเลยครับ ไม่พูดอะไรเลยจนกระทั่งนาทีที่36ก็มีภาษามีคนที่จะมาช่วยนางเอกพูดภาษาเอสเปรันโตพูดได้อยู่คนเดียว แต่เป็นภาษาที่ประดิษฐ์ขึ้นไม่ใช่ภาษาที่ใช้ในโลกปัจจุบันด้วยนะครับคนประดิษฐ์คือชาว จักษุแพทย์ชาวโปแลนด์นี่หาข้อมูลมา ภาษาสมมุติพูดคำว่า เกิดอะไรขึ้นเป็นยังไงบ้างและ คุณพูดภาษาอะไรถามนางเอกแล้วก็ซึ่งจะมาเห็นทีหลังว่านางเอกไม่สามารถพูดได้เนี่ยแหละ พี่โอก็แปลกใจตอนท้ายเรื่อง <laughs> มีเครดิตขึ้นมีคนแปลซับไตเติล2คนกับประโยคพูดแค่3ประโยคของตัวละคร ปริศนาตัวละครที่โผล่ออกมาพูดได้อยู่คนเดียวนะครับภาษาก็ไม่ใช่ภาษาในโลกด้วย แล้ว ในข้อมูลที่ส่งจากเมืองนอกมามันก็น่าจะมีคำแปลภาษาอังกฤษอยู่แล้วแปลแค่นี้ต้องใช้คน2คนเลยแหละก็ สงสัยค่าตัวต้องแพงมากแน่ๆเลยนะครับอ๋อลืมไปเขามีคำบรรยายขึ้นระหว่างช่วงเวลาระหว่างเขาเรียกบทเรียก chapter อะไรประมาณนี้มีคำบรรยายแต่ว่าอ่านไม่ทันนะครับเพราะว่าคำบรรยายละเอียดและตัวเล็กมาก ก็ เดี๋ยวพอไล่ล่ากันไปต้องสู้กับ monster ต้องสู้กันเองแล้วก็มีสัตว์ประหลาดมีพวกปีศาจโผล่มามี งงไปหมดนะฮะคุณผู้ชม <laughs> ช่วยอธิบายรายละเอียดว่าแต่ต้นจนจบแล้วก็ผู้หญิงคนนั้นที่อยู่ในโบสถ์เป็นใครตกลงโบสถ์เนี้ยเขานับถือพระเจ้าหรือนับถือซาตานกันแน่ ใน ข้อความที่พี่โอพอจะอ่านทันก็คือว่าผู้ที่สามารถเปล่งเสียงสดุดีพระเจ้าหรือยังคงเชื่อถือในพระคริสต์เนี่ยจะไม่รอดนะครับเพราะฉะนั้นคนที่รอดนี่คือเป็นพวก บูชาปีศาจบูชาซาตานทั้งหมดหรือเปล่า แล้วทำไมจะต้อง รบราฆ่าฟันกันต้องจับกันเป็นเครื่องเซ่นสังเวยแล้วไอ้ monster พวก ผีดิบที่คล้ายๆซอมบี้เนี่ยมันมาจากไหนแต่มันกัดใครก็ไม่มีใคร กัดตายหมดนะครับไม่มีใครเห็นว่ากัดแล้วกลับมาเป็นซอมบี้เหมือนกัน พวกนี้มันมาจากไหน แล้วตอนจบ ที่ผู้หญิงเขา มันเหมือนกับว่าผู้หญิงคนนี้รอดจากการถูกทำร้ายเพราะว่าไปจับท้องผู้หญิงอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นพระเจ้าซาตานอะไรเนี่ยแหละก็เลยไม่มี monster กล้าทำร้าย ก็เท่ากับว่าคนที่เกิดออกมาใหม่เด็กที่เกิดออกมาใหม่เนี่ยเป็นปีศาจขั้นสูงสุดที่ ปีศาจคล้ายๆซอมบี้ทั้งหลายจะต้องเคารพบูชาหรือเปล่า แล้ว คนกับสัตว์ประหลาดนี่ มันเป็นมาอย่างไรพี่โอก็ งงไปหมดครับหนังเรื่องนี้เป็นหนังของสหรัฐลงทุนไป12ล้านมี ถ่ายทำที่เอสโตเนียระบุใน IMDb ว่าเป็นหนังเอสโตเนียด้วยนะครับ คะแนนใน IMDb ต่ำกว่าคะแนนมะเขือคะแนนมะเขือ นักวิจารณ์ชอบอยู่ที่ 71% เต็มร้อย71% ไม่มีเต็มร้อยประชาชนชอบ 60% มะเขือสูงส่วนใน IMDb นั้น 5.2 52 เต็มร้อยโดยเฉลี่ยจากนักวิจารณ์และ 5.4 เต็ม 10 จากประชาชนสำหรับพี่โอก็ดูความสนุกอะดูสนุกพี่โอไม่ได้รู้สึกแย่อะไรนะครับแต่แค่ดูไม่รู้เรื่องแค่นั้นเอง พี่โอก็ให้คะแนนไปเท่าที่ดูรู้เรื่องให้ไป6เต็ม10ครับก็ถ้ามีอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องพี่โอต้องขออภัยด้วยบกพร่องเยอะมากเพราะฉะนั้นคลิปนี้พี่โอจะไม่เรียกว่ารีวิวแล้วเห็นน้องๆหลายคนเขาเปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนคำว่ารีวิวไปแล้วนะครับที่จริงพี่โอก็ไม่เคยใช้คำว่ารีวิวหรอกพี่โอใช้คำว่าคุยเรื่องหนังน้องเฟิร์สที่เป็นโปรดิวเซอร์คนแรกของเราเนี่ยตั้งชื่อให้ว่าพี่โอคุยหนังแล้ว ไม่มีคนเรียกว่าพี่โอคุยหนังอ่ะเขาก็เรียกแต่ว่าพี่โอมารีวิวนั่นรีวิวนี่หน่อยเราก็เลยเรียกตามๆเขาไปเพราะจริงๆพี่โอไม่เคยอยากจะเรียกคลิปตัวเองว่าเป็นการรีวิวอยู่แล้วนะครับก็อยากเรียกพี่โอคุยหนังความรู้สึกหลังชมอะไรประมาณนี้ความรู้สึกหลังชมมีคนใช้เยอะแล้วก็เอาเป็นคุยหนังกันแล้วกันเนาะไม่ใช่การรีวิวไม่ใช่การวิพากษ์วิจารณ์เป็นประสบการณ์ที่ไปได้ดูภาพยนตร์แล้วเอามาคุยเล่าสู่กันฟังนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่างๆคลิปอื่นๆขอบคุณครับสวัสดีครับ Azrael นรกไร้เสียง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 